สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Agong อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Forza Horizon 5 นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีหาเงินใน Forza นะฮะแบบว่าชั่วโมงประมาณ 18 นาทีนะฮะจะได้ประมาณ 300,000 เลยนะฮะไปเปิดไปที่ map นะฮะไปที่ Event Lab นะเคลียร์ hub นะฮะไปที่ Event Lab มา Event นะฮะ ใช่ใช่ ก็ไปคำที่ว่า แป๊บนึงนะครับ มันมี15นี่ for money and exp เราก็เลือกไปก่อนครับ นี่นะฮะ อันนี้ฮะ1 ล้าน million run นะฮะ กดเข้าไปเลย โซโล่นะครับ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนก็สามารถพาเพื่อนมาเล่นได้ เราก็ต้องเลือกรถที่แรงที่สุดของเรานะฮะ เลือกรถคัส X ไปเลยยิ่งดี ที่เราแต่งไว้แล้วนะฮะ เราต้องดู skill ด้วย status รถนะฮะ อันนี้ดีไปไอ้ตันมาตินเรา ไป เจอเลยเนี่ยไอเจ็ดกินนิ่มๆอยู่แล้ว กดแล้วเราก็ต้องไป setting ด้วยนะครับ ให้เงินมันเยอะที่สุดนะ เอาเป็น ultimate ไปเลยก็ได้ฮะ เอา bot ให้โหดนะ เอา custom ดีกว่า แต่ว่าเป็นเกียร์ automatic จะเล่นง่ายกว่านะฮะ นี่ไม่เกี่ยว อ่ะ จัดไป เปลี่ยนเกียร์เอง แต่ผมไม่ค่อยถนัดการเปลี่ยนแบบเกียร์ manual นะฮะ อ่ะ กดไปให้เงินมัน100%นะ แล้วจากนั้นมันจะได้เงินเยอะมาก จะได้เงินเยอะมากนะฮะ โอ้ยบางเลน ประมาณ 18 นาทีจะได้ 300,000 เลยนะฮะ ประมาณ 350,000 ถึง 400,000 นะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1,150,000 นะ แล้วเรามาดูตอนจบเกม เวลส่วนเวลนะคะ ก็จะได้ประมาณ3 ถึง 4 เวลนะ ถือว่าดีมากเลย สำหรับมือใหม่นะ ไป อยู่ที่ 8 จะทันชาวบ้านกูไหมเนี่ย 370 กว่า ไป เราลัดเลยนะ ทางตรงนี้ก็ลัดเลยได้ มันก็จะมาเส้นนี้พอดี ไป ไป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  เงี้ยแซงเบนซ์แล้วแซงเบนซ์แล้ว แอตตันมาตินเอาไงเอาไง โอ้โหเบนซ์อย่างแรงอะ วิ่ง400-500เลยมึงน่ะ แล้วเพิ่ง365ไอ้ทันชาวบ้านเข้าไป เร็ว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  ตันเกียร์7ด้วย แล้วมันวิ่งเร็วได้มากกว่านี้ครับ ไปไปไป ขอให้รอบสุดท้ายอะฮะเราได้ที่หนึ่งจะดีมาก ไม่ทันจริงๆนะ โอ้โหตัน375จะยากมากเลยเหรอ มันค่อนข้างที่จะยากนะเพราะรถเรา แรงนะแต่ว่ามันแรงไม่สุด น่าจะเอาเบนซ์มานะเมื่อกี้นี้ เบนซ์แรงกว่า บอทโหดด้วยบอทโหด ไปไปไป ตรงไปเลยนะตรงไปเลย โอ้โหจะทันไหมเนี่ย ผมเลี้ยวยากด้วยอะดิ มันโปแบบโปแบบโปเอาไว้หน่อย ไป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  ไป ขับมุมมองภายในบ้างดีกว่า มันตันประมาณ375นะสำหรับเอ็ดมาติน ผมอัพเต็มแล้วนะ แบบสุดแรงเลยอะ ซอยเกียร์ลงนะ ผมแนะนำเป็นเกียร์ manual แต่ว่า โอ้โห สวยแล้ว หลังเข้า skill point ได้เยอะมากเลยนะ ซอยเลย ซอยเลย ซอยเกียร์ลง ไปฝั่งนี้นะ ไปต่อ ไปต่อ อยู่ที่5ผมไม่รู้ว่าจะได้ตังค์หรือเปล่านะ เพราะว่าที่1เนี่ยเขาจะได้ประมาณ 3-4 แสนนะ ผมเคยเล่นได้อยู่ เพราะว่าผมเลือกรถมาผิดเลยเมื่อกี้ควรเอาเบนซ์ แต่ว่าอันนี้มัน stat ดี handling ดีทุกอย่างยกเว้น speed อย่างเดียวเลย แรงนะ แรงนะ ผมบอกได้เลย ผมน่าจะเอาไอ้เบนซ์มา เบนซ์มันวิ่งได้400-500เลย เบนซ์วิ่งประมาณ400กว่า เบนซ์ผมอะ ถอนเลย ถอนเพื่อเลี้ยวนะคะ handling ดี รัดเลย ไป ไม่ได้เราไม่ได้เหมือนบอทนะฮะ เรารัดได้ ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะ เพราะว่าอันนี้จะทำคลิปเต็มให้ดูเลยว่าจะได้รู้ว่ามันระยะทางเป็นไงวิธีการเลี้ยวนะคะ เพราะทางค่อนข้างที่จะซับซ้อน โอ้โหเผลอไปกด ถ้าเกิดเอาเป็นเกียร์ออโต้เงินก็จะไม่ถึง300,000นะฮะ ผมมี VIP ด้วย VIP ก็คือคูณ2นะ เป็นโบนัสเงินคูณ2 VIP เป็นมุมกล้องบ้างสวยๆ บีบเตะ ดึกดึก ตืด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  Aston Martin มันเล่นแบบเลี้ยวนะไม่เน้น top speed มัน handling ดีแต่ต้องปรับเกียร์ให้มันช้าลงหน่อย ขับสี่นะคันนี้ผมแต่งมาขับสี่ขับสองมันฟรีทิ้งอ่ะมันไม่แรงอ่ะ มันแรงอย่างเดียวมันได้แต่แรงอ่ะแต่เลี้ยวห่วย ผมพูดได้เลย มันได้แต่แรง เตรียมเชนเกียร์ยงนะเอ้ยเตรียมเอาเกียร์ลงนะเพราะว่าเกียร์สำคัญมากกับการ ที่จะเปลี่ยนนะ ลัดเลยลัดเลย แล้วก็เลี้ยวนะปกติ โอ้โหเผลอไปชน AI สวยเลย ไป อ๋อ ผมไม่รู้ว่าที่ห้าได้เงินเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึ่ง โคตรแรงแต่ว่าสู้ชาวบ้านก็ไม่ได้นะ เราเน้นทางเลี้ยวรถเราอะ เชนเกียร์ลง ให้รู้จังหวะนะให้รู้จังหวะในการเป็นเกียร์ ถึง10ปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ปั๊บนะเพราะว่ามันจะได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ โอ้โอ้โอ้ ไปไปไป ไปเดี๋ยวเชนเกียร์ลงเลยนะคะ นี่รอบที่3แล้ว ไม่รู้ว่า20นาทีหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดเอาคันแรงมา ประมาณ18นาทีนะเด้ๆเลย ผมไม่มีเจ็ตโก้ถ้าเกิดเป็นเจ็ตโก้จะดีมาก รัดเลยนะ จุ๊กกู10นาทีแล้วนะตอนนี้10นาทีแล้ว ตอนนี้10นาทีแล้ว ผมเหยียบตลอดเลยอ่ะ ไป เอาเช้าchẳng thấy người kia gọi chú đây. ไป เลขป้ายทะเบียนผมก็ Agong 777นะครับ เลขเบอร์ตองเบอร์ตอง ชูไทย ไป บีบแต่ โอ้ไปชนข้างทางไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรข้างทาง เราตีเล่นกับแหม ถ้าเกิดเอารถที่แรงกว่านี้เรามีโอกาสชนะได้ที่หนึ่งเลยนะฮะ เตรียมถอนเกียร์ลงนะฮะ ไป วิ่ง4/5รอบนะฮะ ตอนนี้เวลา 14 นาทีนะ ผมว่าน่าจะประมาณ 20 นาทีได้ เพราะว่ารถเราไม่แรงนะฮะ ถ้าเกิดเอาแบบรถได้ที่1เลยนะ ประมาณ 18 นาทีเด้ๆเลย ประมาณ 20 ถึง 22 นาทีนะ ต้องเพิ่มไปอีก 4 นาที ไป ไปฝั่งนู้นก็ 5 รอบพอดีนะ ผมเร่งสุดตีนแล้วเนี่ย มันได้แค่นี้จริงๆนะฮะ ไปไป ทันนะ ผมว่ามีสิทธิ์ทันนะ ถ้าเกิดมันเร็วกว่านี้ได้อะ ประมาณ 400อะทันชัวร์ๆเลย คือมันตันที่375นะคันนี้ ถ้าเกิดเราปรับเกียร์ล่ะ ปรับเกียร์ได้ไหม โหทำอะไรเกี่ยวกับคาไม่ได้เลยนะครับ อ่ะไปต่อ ทำอะไรเกี่ยวกับรถไม่ได้เลยนะปรับเกียร์อะไรก็ไม่ได้เลยนะผมลืมบอกไป เราจะไปแบบปรับเกียร์ให้มันแรงขึ้นยังไม่ได้นะต้องออกจากการแข่งก่อน ไป ไอ้แต้มข้างบนไม่ค่อยสำคัญนะฮะเอาเยอะออกมาแล้วแต่เรา แต่เราต้องไปสนใจที่ชนะดีกว่าครับเพราะว่าตรงนั้นจะได้เงินครับ เอารถมาผิดคันอ่ะอันนี้มันถนัดเลี้ยวอ่ะมันไม่ถนัดเขาเรียกว่าอะไร ไม่แรงไป ต้องเอารถที่แรงไปมานะฮะ แนะนำ เอาผิดแบบผมมันจะไม่ดีมากอะ17 นาทีแล้วนะ เพิ่งจะ4 รอบเอง ทันนะถ้าเกิดเรา เร็ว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 เอาให้ทันเบนซ์ ไหวนะรถ กี้นะเต็มตูดเลยอ่ะคือกดสุดเลยนะเนี่ยอันนี้กดสุดเลย ไม่ทันเบนซ์จริงๆอ่ะเบนซ์วิ่งประมาณ400ได้ฮะ มันแรงได้มากกว่านี้ดิมันต้องแรงได้มากกว่านี้ รอบที่5แล้วนะรอบสุดท้ายประมาณ25 นาทีนะของผมเพราะว่ารถมันไม่แรงพอ ไป เดี๋ยวมาดูเงินนะคะตอนแรกมีอยู่ล้านหนึ่งประมาณล้านหนึ่งอ่ะทีนี้มันจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่เพราะว่า ผมได้ที่โลอ่ะประมาณที่5เลยนะจาก12 คันอ่ะ มันถือว่าเยอะมากเลยนะผมคิดว่า นี่รัดเลยนะ รัดทางนี้ ลัดเลยลัดเลยลัดเลย เบียดเบียดเบียดได้ที่สามนะฮะจังหวะนี้เราต้องเอาของจริงจัง ต้องจริงจังเกมมิ่งแล้ว ถ้าเกิดเรานำเราจะชนะ เราต้องบังเลนนะเราต้องบังเลน จังหวะนี้ โอ้โหโคตรแรง บังเลนบังเลนบังเลนบังได้ บังเลนบังเลนบังเลนเราต้องลุงบังเลนนะ มันมาซ้ายเราบังขวา เราต้องบังเลนไว้นะ ฟังเสียงฟังเสียงใช้ฟังเสียง เบนเอาแล้วเบนเอาแล้ว ใช้การบังเลนเอานะ ที่การบังเลนนะ มันก็จะไม่แซงขึ้นนะเพราะเป็นบอทนะ ไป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  ไปได้ไปได้เราอยู่ตรงกลางเข้าไว้บังเลนวิธีการบังเลนโอ้ย AI เกิดแต่น้อย ใช้วิธีการบังเลนนะ คอยเกียร์ลง เอาเลยเอาเลย ไปเออรอด ไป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  เราต้องเห็นในแมปก่อนนะเราจะทำการบังเลนทันที มันมาขวานะ เราต้องใช้สูตรบังเลน สูตรบังเลนสูตรบังเลน ได้ ชนะ 2 ND มาดิดีที่สองอ่ะ โอ้โหนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้ได้เงินเท่าไหร่ ไปดูเงินกัน ผมเวล16เลยนะ โอ้โห โคตรไอ้นั่นเลย เอาอะไรอะไรอะอะไรให้
Nice! Kudos are a good way to send positive vibes around the festival.
โอ้
See a driver doing something you like? Kudos to them. So, what did you think? Hey, if we could get you superstars organising events for each other,
ได้ 4-5,000 เลยนะ 5,500 โคตรเยอะ
I could go along on the beach.
โอเคเพื่อน ได้อะไรบอกมา โอ้ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้ไม่ต้องเอามาเยอะขนาดนี้ก็ได้ ได้ที่สอง ไปได้ไง EP 68,000เลยนะ16 17ขึ้นยับยับ18ยับเลย19ยับ20ป่ะ โอ้ว่า20ได้ wheel spin อีกอันหนึ่งนะฮะ แถมของแถม เงิน45,000เออดี เอาเถอะ มาดูดีได้เงินเท่าไหร่ แข่งโคตรนาน
I've got a T100 Baja truck restored to its former glory down here, if you're interested.
Hey, champ. Got a moment to look over some adventures?
เอ อ
Thought you might.
อันนี้แล้วกัน โอเค
<laughs> I know, right? There's Mexican car wrestling at Horizon, and I'm stuck up in the operations center.
ดูดีได้เงินเท่าไหร่
Adding it to your schedule.
เพิ่มมาเป็น1,400,000เลยนะคะ จากล้านเดียว เพิ่มมาประมาณ400,000เลยนะ เอาไปหมุน wheel spin เล่นกันดีกว่า wheel spin ได้ไปตั้ง5อันอะโคตรเยอะ รวยแล้วจังหวะนี้ต้องรวยแล้ว เอาเงินเอาเงินอย่างเดียวเลย แสนหนึ่งก็เอา เงินผมบอกเลยได้ wheel spin นี่เงิน เงินตัวเงินตัวทองเลยนะฮะ ตัวเงินตัวทอง370ไม่ต้องเอามา เอาเงิน บอกเอาเงินก็คือเงินสิ30,000ฟอสได้มาเยอะแล้วไม่ต้อง ฟอสมี3คันแล้วไอ้น้อง เอาเงิน เออมาเถอะ เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น เอาสีทองยิ่งดี ขอสีทอง ขอสีทอง 200,000นั่นแหละคุ้มทุน ผมบอกเลยว่ามันเป็นคือเงินนะ ตัวเงินตัวทอง ได้อะไร อ๋อ ได้เงิน ขายของได้ ได้370มา ไอป๊อตคาเย็นเทอร์โบอะไรเนี่ยมีเพียบแล้ว กี่คันแล้วเนี่ยอีคาเย็นเนี่ย อันนี้นิว นี่ผมมี2คันแล้วนะ ป๊อต Welcome pack อันนี้มันไม่ welcome pack แต่มันเหมือนกันเด็ก เอาไปขายได้ไหมเนี่ย เอาละครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้ต่อ part หน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับได้เงินโคตรเยอะครับ